พี่อูจินหายดีเป็นปลิดทิ้ง ส่วนผมก็น้ำหนักขึ้นมาสองรุ่น ตอนนี้ผมหมัดหนักมาก
เราพร้อมจะไปเล่นงานลูกน้องคิมยองกิลสุดๆเลย
ผมเชื่อจริงๆนะครับว่าเราจัดการคิมยองกิวได้ ถ้าเราทำตามที่ท่านประธานและพวกคุณลุงสอน
ฉัน ไม่ปล่อยพวกเธอไปหรอกนะ ทำใจยอมรับเถอะ
คุณโอคะ ตอนที่คุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ หนูก็คงอยู่ที่โรมแล้ว หนูใช้เงินที่คุณตาให้หนู เช่าห้องเล็กๆอยู่ค่ะ หนูสัญญากับตาเอาไว้ว่าเราจะไปโรมด้วยกันหมด หลังจากกำจัดคิมยองกิว แต่หนูทำทุกอย่างพัง หนูจะไม่ขอให้คุณเข้าใจสิ่งที่หนูทำ แต่ถ้ายังอยู่ที่นี่หนูก็จะคิดถึงคุณตา และหนูคงจะรับไม่ไหว ไม่ว่าจะไปที่ไหนหนูก็จะคิดถึงแต่ตา หนูเลิกร้องไห้ไม่ได้เลยค่ะ เหมือนหนูจะเป็นบ้าตายเลย มันคงดีขึ้นถ้าได้ไปที่ไกลๆ รักนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ
โอ้ยเจ็บโคตรๆเลย
พี่นั่นไม่ใช่ความเจ็บหรอก มันคือความอ่อนแอที่กำลังออกไปจากตัวพี่
นายหมายถึงอะไร
หมายถึงวันนี้พี่จะแข็งแกร่งกว่าเมื่อวาน
นี่พวกเธอ ตามฉันมาหน่อย นี่เงินฉุกเฉินก้อนสุดท้าย ที่ท่านประธานทิ้งไว้ รับไว้แล้วไปเถอะ ฉันน่ะ รั้งพวกเธอเอาไว้ก็เพราะเป็นห่วงขอโทษนะ ฉันจะเตรียมห้องกับรถไว้ให้ที่โซล ดูแลตัวเองด้วย
คุณโอครับ ขอบคุณมากครับ
เราจะชนะให้ได้ครับ
ไม่มีขึ้นแล้ว พี่กล้ามาแม่งคืนคนเดียว
ไม่เลย
ผมยังไม่กล้าเลยขึ้นเขาเลย
ไม่ไอไอไอวิ่งธรรมดามันก็ก็แต่กลัวอย่างอื่นนะนะกลัว กลัวสัตว์ป่านะ
อืมอย่างเงี้ย กลางคืนไม่ไม่กล้าวิ่งหรอก
อืม
ทั้งสัตว์ป่าทั้งอะไร
นั้นโผล่พรวดออกมาเลยงานเข้าเลย ยิ่งกลางภูเขาเลย
มันมีช้าง
ถึงถึงจะถึงจะกินทางก็ไม่ไม่อยากมาใช่ไหม
อืมไม่มา
มันไม่คุ้มอ่ะ โอ้ไม่มีสัญญาณเลย
ไม่มีสัญญาณ
ผมติวติวติว มันต้องมีแม่เหล็กเยอะแน่ๆเลยตรงนี้
เป็นรถใหญ่
รถอะไร รถอ้อยเหรอ
ขนฟาง
เดี๋ยว นึก นึกว่าอ้อย ถ้าขึ้นเขาแบบนี้เกียร์กระปุกกับเกียร์เนี่ยอันไหนอันไหนดีกว่า
ของพี่นี่ก็ต้องดีกว่าดิ
อ่า
พี่กระปุกมันมันปวดขาพี่
ไม่ไม่พูดถึงว่าการการไอ
การชัน มันมันจะ
เออ รถอะ
ก็เราแค่แค่แค่รู้ว่า
แรงมันจะดีกว่า
เกียร์ต่ำมันอยู่ไหนเราเข้ามา เข้าเกียร์ต่ำเฉย
อืม
ใช่ เออผมก็มาเข้าเกียร์ต่ำเงี้ยผมขึ้นเขาเงี้ย
กล้วย
อืม มีไว้ก็เหมือนกัน มันก็ง่ายอะไม่ต้องมาแบบคอยสับ
อืม
นี่ไงพี่ มันเป็นอัตโนมัติ เนี่ยผมเข้าเกียร์ประจำผมเกียร์เกียร์สาม ใช้เกียร์สาม เกียร์สองรอบจะสูงไป
มันจะหนืดไปเนาะ
เออรอบรอบมันสูงไปแล้วทำให้เครื่องพัง
อืม
อย่าให้เกินสามพันรอบต่อไอ้เนี่ยเขาเรียกตรงเนี้ย
อืม วันนี้ลงเลยใช่ไหมเนี่ย
พอถึงรอบมันแล้วก็มาเปลี่ยนสี ผ่อนผ่อนคันเร่งก็เปลี่ยนสี
แต่เบรกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องแตะเลยไม่ต้องแตะ
เปลี่ยนได้เลย
ผ่อนคันเร่งแล้วก็แตะแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อนี่ไงช้าง
ใช่ลองช้างจะมีช้าง
เห็นแต่ในข่าวเนาะ ว่า เขาก็ทำมันก็บ้านของเขาอะเนาะเขาก็เดิน อ๋อเมื่อกี้นี่จบแล้วเหรอ
เอามันมาตอนต่อไปเลย
อืม
นี่ครับ เออ อีกสิบนาทีถึงแล้ว การพงแต่ไม่ต้องวางสายเลยนะ
อ๋อ
แปดศูนย์เก้า
ฮะ
ครับ สวัสดีครับ คือว่าพวกเราคือคนที่คุณโออินมุกส่งมาครับ
เชิญเลยค่ะ
เข้าไปกัน
เอาล่ะ ถ้าฉันกลับมาแล้วเห็นว่ามีร่องรอยการแกะหรือมีใครไปยุ่งกับเทปพวกนั้นฉันจะแจ้งตำรวจนะคะ
ทำไมครับ
เพราะมีชุดชั้นในฉันอยู่
อ๋ออ๋อคือเราไม่ไปยุ่งแน่นอนครับ
ตรงนั้นมีเตียงหนึ่งแล้วก็มีข้างบนอีกเตียง ใครจะนอนข้างบนคะ
ยังไงก็ได้ครับ
ครับ
งั้นคุณนอนข้างบนแล้วกัน
ครับ
คือขอโทษนะครับแต่ผมขอถามหน่อยว่าทำไมคุณเลือกแบบนั้นเหรอครับ
แค่อยากเลือกค่ะ
อ๋อ
เอ่อ นี่คีย์การ์ดของประตูหน้าและกุญแจรถที่คุณตาบอกให้ฉันเช่าค่ะ ฉันเขียนเบอร์ไว้ให้ด้วย แต่เป็นไปได้ก็อย่าโทรเลย ฉันยุ่งค่ะ โอเคนะ
ครับ
แยกย้าย
ขอบคุณมากครับ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้เธอเพิ่งจะเรียกคุณลุงว่าคุณตาไม่ใช่เหรอ
อืม คงเป็นหลานเขามั้ง
อ่าคล้ายกันอยู่นะพอมาคิดดูแล้วอะนะตัวเล็กๆแล้วก็ใส่แว่นเหมือนกันเนี่ย
แต่ว่าเหมือนเขาถูกสั่งให้ปล่อยห้องให้เราเช่าเลยนะ
ใช่ไหม
รู้สึกผิดจัง
เฮ้ยช่างเถอะ ไปอาบน้ำกันแล้วมาวางแผน โอ้ยฉันปวดท้อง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 
ว้าวว้าวโว้ย
อ๋อ เหตุผลเลย
ผมว่าเราต้องจับยางแจมายงก่อนจากนั้นค่อยรีดเอาข้อมูลจากมันนะพี่ล่ะ
ฉันว่าเราต้องรวบรวมพันธมิตรให้ได้ก่อนลงมือร่วมกันจะได้ผนึกกำลังกัน
ผมเห็นด้วยนะ แต่ว่าเราจะหาคนนี้เจอได้ยังไงท่านประธานบอกว่าเขาจะมีประโยชน์กับเรามากที่สุดนี่
ฉันคิดเรื่องนี้อยู่ระหว่างเดินทางมานี่แต่คงเจอตัวเขาไม่ได้ง่ายๆ ฉันจะพยายามคิดแผนให้ได้
โอ้พี่
เฮ้ยรถรุ่นนี้มันเปิดประทุนเลยนะ
รถเปิดประทุนเหรอ
โอ้มาแต่งเลย
เป็นผ้านี่
พี่ครับ มีพวกปล่อยกู้นอกระบบในมยองดงตั้งเยอะเลยที่โดนสมายแคปิตอลหลอกเหมือนกับพี่ผมอยากให้เรารวบรวมกลุ่มคนพวกนี้เพื่อลุกขึ้นสู้พี่ครับพวกปล่อยกู้ในย่านนี้ พี่มี connection แล้วก็รู้จักหมดทุกคนนี่ถ้าพี่แค่เริ่มนำเป็นตัวอย่างก่อนคนพวกนั้นก็จะหันมาทำตามพี่เลย
แล้วไงต่อ
ก็เอาเงินของพี่คืนมา ให้สมายแคปิตอลมันไม่กล้ามาทำเรื่องแบบนี้กับพวกปล่อยกู้เอกชนอีก เราจะกำจัดพวกมันซะเนอะ พี่เสียไปสองสามร้อยล้านเลยนี่
ก็พระ
ลง
ฉันทำไม่ได้วะ ถ้าเกิดแผนแกล่มฉันตายได้เลยนะเว้ย
แล้วเงินที่พี่เสียไป
ช่างหัวเงินแม่งเถอะนะ ก็หาคืนมาสิวะนะ เอาเป็นว่าฉันไม่ขอยุ่งด้วยชีวิตฉันมีค่ามากกว่าเงินอยู่แล้ว
พี่ครับผมขอแต่แค่ครั้งเดียว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นงี้ รุ่นพี่ครับ รุ่นพี่
พวกคุณเข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับ อ้าวอะไรกันเนี่ยนั่นรุ่นน้องนักวิ่งของฉันนี่หว่า
รุ่นพี่เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ฮะ อ๋อ <laughs> ไม่กี่วันก่อน มีแก๊งนักเลงมาเอาไปหมดไม่เหลือสักอย่างเลย
ทำไมครับ
ฉันมีพันธบัตรมูลค่าหนึ่งหมื่นล้านวอนที่จะหมดอายุในหนึ่งเดือน ท่านประธานเอาเงินนั้นมาคืนให้ฉันได้ ฉันจะแบ่งให้กับคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยละค่ะ
เฮ้ยข้อเสนอเย้ายวนใจก็จะบอกปัดเลยนะครับ
งั้นทำสัญญากันเลยดีไหมคะ
ผู้หญิงสวยสง่าอย่างคุณเนี่ยนะคงไม่รู้ว่างานแบบนี้ทำกันยังไง คือเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ ปกติแล้วมันอยู่ที่ความเชื่อใจกันอ๋อเราตกลงกันแบบนั้นต่างหากแล้ว
ไว้ฉันไปหาคนอื่นแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเออรอก่อนครับคือ ปกติแล้วมันก็เออมีข้อยกเว้นอยู่อะนะ <laughs> แล้วฉันเพิ่งมารู้ทีหลังว่าตรงช่วงกลางสัญญานั่นมีอักษรเล็กๆเขียนไว้ว่าถ้าฉันเอาพันธบัตรคืนมาภายในหนึ่งเดือนไม่ได้แล้วก็ฉันจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้พวกมันครึ่งหนึ่งมันเขียนเอาไว้แบบนั้น <laughs>